ทางคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์ค่ะได้ร่วมแสดงความอาลัยแด่พระพันปีหลวงอย่างสุดซึ้งขณะที่น้องโชติเด็กชายวัยสิบขวบได้กล่าวด้วยหัวใจตั้งใจถ่ายภาพเก็บไว้เพื่อบันทึกความทรงจำตลอดไปค่ะ
ครับ ภายหลังจากที่สำนักพระราชวังเผยแพร่พระประกาศว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมชาขออภัยครับ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศทั่วประเทศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและอาลัยอย่างสุดซึ้ง โดยเฉพาะที่โรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์จังหวัดสงขลา ซึ่งนางอุไรวรรณเอกพันธ์หรือครูแหม่ม ผู้ได้รับใบ อนุญาตโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ต่างพร้อมใจกันจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
โดยคณะครูและนักเรียนนะคะได้ร่วมกันแต่งและร้องเพลงที่มีเนื้อหาสื่อถึงพระจริยวัตรอันงดงามและพระราชจริยาคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสงบและความเคารพทุกคนต่างชูพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นเหนือศีรษะพร้อมเปล่งเสียงร้องเพลงอย่างกึกก้องเพื่อแสดงความจงรักภักดีและความอาลัยจากใจถึงแม้บรรยากาศภายในโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์จะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่ทุกมุมของโรงเรียนได้ถูกประดับด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของพระพันปีหลวงอย่างสง่างามเพื่อให้นักเรียนนะคะได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนทำความดีสืบสานพระราชปณิธานและดำรงไว้ซึ่งความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความภักดีตราบนานเท่านานค่ะ
จากที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยนะคะรู้ข่าว สิ่งที่คุณคิดว่าควรควรจะนะคะทำมากที่สุดก็คือว่าเสียใจได้ จะทำอะไรอะเพื่อที่จะนะคะทำหน้าที่ในฐานะประสบนิกรคนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณก็รีบนะคะแต่งเพลงถวายพระองค์ท่าน เป็นเพลงของเลิศคณิตเอง พี่ส้มโอคงได้ยินคลออยู่ที่โรงเรียน ซึ่งจะเป็นเพลงนะคะที่พูดถึงพระองค์ท่าน และพูดถึงการจากลาของพระองค์ท่านนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยครูแหม่มก็เปลี่ยนสถานที่เท่าที่นะคะเวลาหนึ่งวันครูแหม่มจะทำได้ หลังจากนั้นเนี่ยครูแหม่มก็เล่าเรื่องนี้ให้นักเรียนของเลิศคณิตฟังค่ะ สิ่งเหล่านี้การสูญเสียนี้เด็กๆต้องเข้าใจ และเขานี่แหละค่ะจะเป็นคนที่จะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป ซึ่งครูแหม่มคิดเลยว่าเมื่อพระองค์นะคะเสด็จสู่สวรรคาลัยวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหก หกสิบแปด ครูแหม่มต้องจัดกิจกรรม ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ในฐานะที่เราเนี่ยนะคะ รักสถาบันเรารักเนี่ยอย่าอย่าแค่เสียใจค่ะ เราต้องบอกว่าเราจะทำอะไร และเราไม่ได้ทำคนเดียว เราจะพาบุคลากร จะพาผู้ปกครอง จะพาลูกศิษย์ตลอดจนสังคมเนี่ยนะคะได้ตระหนักเห็นว่าการสูญเสียพระองค์ท่านครูแหม่มบอกนักเรียนว่าเราเหมือนเสียเสาหลักนะคะของชาตินะคะเพราะอะไรเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์คือความมั่นคง ของคนไทยค่ะพระบารมีไงคะพระบารมีที่คุ้มพวกเราอยู่นั่นคือสิ่งที่คุ้มภัยพวกเรามาตลอดชีวิตของพวกเราค่ะพี่ส้มโอ
เพื่อที่จะได้ระลึกถึงท่านตลอดไปครับ จะได้นึกถึงท่านตลอดเวลาและตลอดไปครับ การสูญเสียนี้ทำให้ผมรู้สึกเศร้ามากเลยครับ ผมอยากให้ท่านอยู่ต่อจนกว่าท่านจะเกษียณราชการเลยครับ ผมตั้งใจว่าผมจะตั้งใจเรียนและทำแบบนี้ตลอดไปครับ